กันว่าสวยแน่นอนตัวเนี้ย
นั้นโปรขอเป็นวันอาทิตย์ดีกว่าไหม วันอาทิตย์ไม่มีขนส่ง
22หรอหรือว่าวันอื่น
จะได้ว่างทำโปรกันเลยเป็น23เนาะ23ดีไหมอ่ะเดี๋ยวหาลือก่อนลูกค้า ขอหาลือก่อน
เป็นการเดี๋ยวหาวันก่อนนะแม่นะ
อะไร ได้23หยุดพอดีเอาเลย
ไหม
22เย็น
เนี่ยประชุมให้ลูกค้าได้ยินเลยน่ะ
ลงตาราง22เย็น
23หนูก็หยุด
ไม่ต้องรอไลฟ์อ่ะจริงๆลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยว
อ่ะ
mid year sale เนี่ยจริงๆเดี๋ยวลงราคาให้เลย
มา ลูกค้าเดี๋ยวแผนตารางให้ก่อนนะ
เปิดจอง
วันนี้เปิดจองแพนด้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยหลุดจอง วันนี้ แพนด้าเสร็จจบไปวันเสาร์เปิดจองโค้ดนะลูกค้าแล้วเดี๋ยวจะลงโปรให้วันเสาร์เย็น เสาร์เย็นจะลงโปรให้เป็นตารางแล้วก็รหัส CF โอเคไหมลูกค้า
Yes sir เพราะว่า mid year sale เนี่ยรอบเซลรอบเนี้ยลูกค้าจ๋าลูกเต็มลูกใหม่ลูกรีวิวลูกอะไรอย่างเงี้ยคือ จัดให้หมดเลยไม่ต้องรอเป็นลูกรีวิวอย่างเดียวลูกใหม่ก็ได้ราคาโปรเหมือนกันลูกค้าเดี๋ยว22ตอนเย็นจะอัปเดตราคาโปรให้ส่วนช่วงเช้า22จะเป็นการเปิดจองน้องโกดนะลูกค้าใครรองานโกดพวกแบบ 00A เสื้อกั๊กงานทหารงานกีฬาของป้ายโกด cotton หญิงแฟชั่นเดท cotton หญิงนะ รอเลย22นี้จะเปิดตอนเปิดจองกี่โมงนะ11โมง
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนอุ้ยตัวนี้สวยมากคาโก้
11โมงเหมือนเดิม เอามา ลูกค้า ยีนแฟชั่นผู้หญิงนะลูกนี้แพนด้า
นี่
FPJ ยีลิซ่าลูกค้า
เธอถึงว่าทำไมมันหมดมา60 70ก็หมดมันสวยนี่เอง
เนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ ไม่กี่สิบลูก F ได้ F เลยลูกค้า
นี่เป็นคาโก้นะลูกค้า
ทรงคาโก้ผสมมาด้วยอ่ะของผู้หญิง
สวยมาก อ่ะหนีบขึ้นราวเลยจ้ะ
ไปเลยนะคะ ยีนลิซ่าสีฟอกสีเข้มงานยีนแต่งขาดขากระบอกแบบนี้นะลูกค้าปกติถ้ายีนญี่ปุ่นมันจะชอบเข้ารูปใช่ไหมเดฟเดฟกระบอกเล็กนี่เลยเนี่ยอยากได้ทรงวัยรุ่น F ยีนลิซ่าไปได้เลยนะคะ F ยีนลิซ่าได้เลยนี่งานแต่งขาดแบบนี้นะคะลูกค้า
แฟร์มาก
45 โลเท่าไหร่45 โลราคาเท่าไหร่ FPJ ของเราโอ้โหขาใหญ่สวยมาก
นี่กระบอกใหญ่ๆแบบนี้ 2,000 3,200หรือ 2,900 3,200
3,200 ลูกค้า ตีประมาณ100 ตัวนี่สวย 3,200 นะคะลูกรีวิวส่งฟรีอีกแล้ว
ส่งฟรี
กอไก่14
นะคะ แป๊บหนึ่งยังอธิบายไม่เสร็จ <laughs> ประมาณ 80-100 ตัวลูกค้าก็ตีประมาณ ต้นทุนตัวละ32 บาทแม่ส่งฟรีถ้าใครจะเอาลูกรีวิวนะคิดทุนประมาณตัว32ได้เลย
ไม่ต้องนับค่าส่ง
ใช่ไม่ต้องนับค่าส่งนะค่าส่งส่งฟรีสำหรับลูกรีวิวกอไก่14 ลูกรีวิวกอไก่14พิมพ์มาได้เลยจ้ะแม่
ใช่
พิมพ์มาได้เลยนี่แล้วออกเอวสูงทั้งนั้นใครอยากได้ยีนแฟชั่นวัยรุ่นแบบเอวสูงสูงขาใหญ่ๆขาเท่ๆวินเทจได้เนี่ยทรงคาโก้ทรงช่างแบบนี้ลูกค้าสียีนเข้มยีนอ่อนยีนฟอก F ไปเลยยังไงพี่ขาขายตัวละ80ตัวละ100ได้สบายอยู่แล้วนะคะหรือทุน32 พี่จะขาย69
และไซส์ดีด้วย
79 89แล้วแต่ตลาดคุณพี่เลยจ้ะนะคะใคร F ลูกรีวิวกอไก่14นะคะใครเอาลูกใหม่ P03 คุณพี่ แล้วอย่างที่บอกคุณพี่จ๋า F ไปเนี่ย10 ลูกหนูมีราคาพิเศษให้อยู่แล้วลูกค้าอย่าลืมมาทักขอส่วนลดกับน้องแอดมินนะบางคน F เพลิน F แล้วรีบโอนมาเลยแม่ลืมขอส่วนลดกับน้องโอ้ สวยปะลูกค้ายีนแต่งแบบนี้ลูกค้าเอาไปรีดสกรีนเอาไปรีดตัวรีดเพิ่มกันก็เยอะเนี่ยหนูอยากให้ดูมากพี่ค่ะลองดูเป้านะเอวสูงทั้งนั้นรุ่นเนี้ย Uniqlo มีออก <coughs> ขายาวนะแม่ งานขายาวเอวสูงขากระบอกวัยรุ่นจะเอาไปกุยเพิ่มก็ได้นะคะนี่ให้พลอยจะให้ดูเป้าข้างหลังเอวสูงทั้งนั้นจ้ะพี่งานเอวสูงทั้งนั้นเลย นะคะแต่ของแพนด้าของน้องกระสอบแดงน้องน้ำเงินอ่ะ ส่วนใหญ่จะออกสีฟอกเยอะนะใครชอบยีนสีฟอกเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้า น่าจะถูกใจเลยแหละ น่าจะชอบเลยนี่80 ถึง 100 ตัวโดยประมาณลูกค้า80 ถึง 100 ตัวนะประมาณนี้45 โลตอนนี้ยังไม่มีแบบลูก90 โลลูกค้านะคะไม่ต้องซื้อแบ่งซื้ออะไรจัดซื้อไปเลยพี่ขายกไปลูก45 โลก็ตีประมาณ100 ตัวนะตีประมาณ100 ตัว
ไม่หนูขิงกันแล้วก็ตอบกลับมาแรงกันนะ
งานปัก มี งานเพ้นท์มีงานแต่งขาดมีลูกค้าบางคนเอาไปทำเพิ่มได้
แพ้ป่ะ
นะคะ เอาไปทำเพิ่มได้พี่ เนี่ยเริ่มจากขายถูกๆก่อนก็ได้ตัวนี้ราคาไม่แรงมากแต่งานสวย ราคาไม่แรงราคาไม่แรง นี่3,200 3,200ค่ะลูกค้า <laughs> อันนี้มีเข็มขัดด้วย น่ารัก
ไม่ต้องเลย
โห
อุ้ยของแม่สวยมากเลย
ใช่ ทรงมันสวยของแพนด้าลูกค้าอย่าลืมนะ
มันไม่ใช่ยีนทื่อๆมันมีลูกเล่น ของแพนด้า
กอไก่14 flash sale เจอกัน22ลูกค้า
22 ช่วงเย็นเดี๋ยวเวลายังไม่แน่นอนลูกค้าเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนั้นจะทำโปรทำอะไรเสร็จกันกี่โมงเดี๋ยวจะลงแจ้งเตือนลูกค้าก่อนละกันก่อนที่จะลงนะ
นะ อุ้ยโทษโทษโทษ
แจ้งล่วงหน้าให้
นี่ เข็มขัดก็มีบางตัวแต่งเข็มขัดมาให้พร้อม
รหัสอะไรนะคะ
กอไก่
กไก่ 04
14ค่ะคุณมุก
เขาเอามาปนกันอ่ะ
กอไก่14ลูกรีวิวนะกอไก่14 3,200ส่งฟรีจ้ะ
อ่ะลูกนี้ให้ลูกค้าไปราคาส่ง 2,900 ส่งฟรีจ้ะ ทำราคาส่งให้ลูกค้า 2,900
แม่ลูกรีวิวนะเดี๋ยวหนูแก้ราคาให้ใหม่
เฉพาะลูกนี้นะ
ไก่14 2,900
นี่ เอวเล็กเอวน้อยว่าไป
เองลืมเอง
แค่ลูกรีวิวนะลูกใหม่ใคร F ไม่ทันราคา 3,200 ลูกรีวิว29ส่งฟรีพิมพ์ก14ได้เลยลูกค้า ถูกแล้วลดแล้วลดอีกส่งฟรีให้ด้วยมาแม่เร็วกอไก่14แม่มาเอาเร็ว แม่มาเอาไป สวยทุกตัว
ใส่ไม้แขวนจ้ะ
ลูกค้าใช้ได้เกือบทุกตัวของแพนด้าไม่ค่อยเจอแบบว่า เป้าขาดฉีกอะไรอย่างงี้นะปกติตำหนิมันจะมีติดไป 1-20
แล้วไม่ติดไซส์เล็กอย่างเดียวนะลูกค้าไซส์ดีด้วย XL อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะอยู่
1-20% เอวโคตรสูง กอไก่14ลูกค้าลูกรีวิว29ส่งฟรี ลูกใหม่ 3,200 รหัส CF ลูกใหม่เลยนะจ๊ะ P03 ลูกค้าอย่าลืมนะปกติ29เนี่ยราคา10ลูกนะพี่นะคะปกติ 2,900 ราคาซื้อ10ลูกนะใครเปิดบินไป10ลูกลูกค้ารหัสนี้อย่าลืมมาขอราคาพิเศษกันเด้อนะคะ 3,200 บาท10ลูกราคาส่ง 2,900 แม่แจ้งราคาหน้าไลฟ์เลยเพราะว่าตัวนี้มีทั้งลูกค้าปลีกลูกค้าส่ง นะคะ F กันอยู่ตลอด 2,900 เลทส่ง10ลูกวันนี้ลูกรีวิวให้ราคานี้เลยส่งฟรีให้ด้วยกอไก่14นะคะลูกค้า F ย้อนหลังแม่ไม่ได้ส่งฟรีจากหนูแล้วนะลูกค้ารีบ F ก่อนลงไลฟ์นะยีนลิซ่า100ตัว80 ถึง 100ไม่กล้าบอก100เดี๋ยวลูกค้าได้99 เดี๋ยวลูกค้าได้99ตัวโอ้โหแกก็ขยันหนีบไม้ให้ทันด้วย นี่ แม่เนี่ยถ้าขึ้นเต็มราวอ่ะพี่แล้วขายตัวละ100ทั้งร้านนะตัวละ99ทั้งร้านก็ได้นะคะต้นทุนตัวละ32 บาทเอาตีง่ายๆ32ข้างไหนข้างหน้าข้างไหนข้างหลังล่ะลูกหนูหนีบไม่เหมือนกันเลยนี่ ลูกค้า นี่45 โลนะ
ตั้งไว้ก่อน